สาม อันดับรถที่ขายดีที่สุดทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก่อนจะไปเริ่มกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆแอบคิดแอบจดไว้ก่อนเลยนะคะ แอบใบ้ให้ด้วยว่ามีอยู่ สอง รุ่นนะคะ ที่เขาขายในไทยด้วยค่ะ อันดับที่ สาม Toyota Corolla Altis ค่ะ ถือว่าน่าแปลกใจอยู่ไม่น้อยนะคะ ที่เจ้าแท็กซี่ในบ้านเราเนี่ยจะโด่งดังและสร้างยอดขายทั่วโลกไปแล้วมากถึง หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น คันในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ ถามว่าสมควรไหม ใหม่มองว่าเหมาะสมนะคะ ด้วยราคาที่ไม่แพง ขับง่าย ขนาดกำลังดี แล้วก็อึดถึกทน ไหนจะตีตลาดทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรป ดีไซน์ก็ใช้คนละแบบ ไม่แปลกเลยค่ะ ที่คนทั่วโลกเนี่ยเขาจะเลือกซื้อ Corolla Altis คันนี้ มาต่อกันที่ลำดับที่ สอง ดีกว่าค่ะ กับเจ้า Toyota ราฟ โฟร์ ค่ะ ยังคงอยู่กับค่าย Toyota นะคะ โดยคันนี้เนี่ยเป็นรถ พี พี วี ขนาดใหญ่ที่ตีตลาดโซนยุโรป ใหม่ไม่แปลกใจนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนที่ต่างประเทศนะคะ รถ พี พี วี เขาก็เลือกใช้เจ้า ราฟ โฟร์ คันนี้กันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นขนาดที่ใหญ่โตรองรับผู้โดยสารและสัมภาระได้เยอะนะคะ รวมไปถึงสมรรถนะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ย คือน่าจะเป็นท็อปสุดในสายรถครอบครัวประเทศ พี พี วี เลย ยอดขายทั่วโลกทำได้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น คัน และอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือเจ้า Tesla Model Y ค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะที่ Model Y เขาจะได้ไป เพราะว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมากระแสรถไฟฟ้าก็คือมาแรงแล้วก็เติบโตมากจริงๆ บวกกับ Tesla เนี่ยเป็นแบรนด์แรกเลยที่วางจำหน่ายรถ อี วี สู่ตลาดโลกอย่างเป็นทางการ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมามีการปรับราคาจัดจำหน่ายลงมาพอสมควรด้วย ทำให้ราคาเฉลี่ยในตลาดทั่วโลกถูกลงค่ะ ไม่แปลกนะคะที่ Tesla Model Y จะเป็นรถไฟฟ้าคันแรกที่ผู้บริโภคเลือกใช้ไหนจะขนาดที่อเนกประสงค์ ร่วมกับคุณภาพแบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐานทั่วโลกยอดขายทั้งหมดปาไปอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น คันนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ สาม รุ่นยอดฮิตยอดขายสูงสุดทั่วโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม